องค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานีจัดประชุมสภานัดแรกพร้อมลงนามแต่งตั้งประธานสภา ที่ห้องประชุมสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานีนายราชันสุนหัวผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีเป็นประธานเปิดการประชุมสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานีนัดแรกหลังคณะกรรมการการเลือกตั้งประกาศรับรองผลการเลือกตั้งโดยมีนายสลาวุธเพชรพนมพรนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพร้อมด้วยรองนายกและคณะผู้บริหารให้การต้อนรับ ก่อนการประชุมผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีก็ให้เกียรติติดอินทนูให้กับสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานีทั้งหมด สี่สิบสอง คนนะครับที่ได้รับการรับเลือกเข้ามาและ ได้มีการกล่าวเปิดการประชุมสภานัดแรกพร้อมร่วมสังเกตการณ์และสรรหาประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานีซึ่งนายวีรพลบุญมาตุลสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานีเขตหนึ่งอำเภอกุดจับอายุ หกสิบแปด ปีเป็นผู้อาวุโสอาวุโสนะครับสูงสุดในสภาก็ได้รับมอบหมายให้เป็นประธานสภาชั่วคราวนำสมาชิกสภาปฏิญาณตนเข้ารับตำแหน่งต่อด้วยการดำเนินการให้สมาชิกเสนอชื่อตำแหน่งประธานสภาซึ่งมีการเสนอชื่อนายณัฐพลเรืองเศรษฐีสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานีเขตหนึ่งอำเภอกุมภวาปีเป็นประธานสภาเพียงคนเดียวและมีผู้รับรองถูกต้อง ทางด้านผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีจึงลงนามแต่งตั้งก่อนจะดำเนินการประชุมในวาระอื่นๆอีกต่อไป